ค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กๆป .ห้า และป .หก ทุกคนนะคะ ในรายวิชาภาษาจีนในวันนี้นะคะ ก็พบกับเราซื้ออ้อมนะคะ วันนี้เราซื้ออ้อม มาแทนเราซื้อแคทนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะ ไป开始วันนี้ก็เราซื้ออ้อมก็จะมาสอนเด็กๆในเรื่องของคำศัพท์นะคะหมวดทิศต่างๆว่ามีอะไรบ้างนะคะ เวลามีคนมาถามทางเรานี้เราจะบอกว่าไปข้างหน้าไปด้านซ้าย ไปด้านขวานะคะแล้วภาษาจีนพูดว่าอย่างไรนะคะ มาดูคำศัพท์กันก่อนเลยนะคะ โอเคค่ะไปค่ะ คำที่หนึ่งนะคะเสี่ย เสี่ย เสี่ย上上上右边右边旁边旁边旁边前面前面左边左边后面后面后边后边前边前边中间中间对面对面ทีนี้มาทบทวนคำศัพท์อีกรอบนึงนะคะ ทีนี้你们跟老师读นะคะ你们跟老师读第一下下下上上右边右边旁边旁边前面前面左边左边后面后面后边后边前边前边中间中间对面对面อืมโอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคำศัพท์ที่บอกทิศทางต่างๆนะคะ บนล่างซ้ายขวาด้านหน้าด้านหลังนั่นเองนะคะ อันนี้มาดูคำแปลพร้อมกันนะคะมาดูไปอันที่หนึ่งนะคะเสี่ยอ่ะเสี่ยแปลว่าล่างนะคะช่างบนนะคะ ตัวนี้โยเปียนนะคะโยเปียนด้านขวานะคะจั่วโยอ่ะจั่วจั่วโยจั่วโยนะคะจั่วก็คือด้านซ้ายนะคะโยคือขวาอ่ะโยเปียนคือขวาต่อไปค่ะนี้เห็นไหมคะจั่วเปียนด้านซ้ายนะคะต่อไปเฉียนเมี่ยนด้านหน้านะคะเฉียนเมี่ยนคือด้านข้างหน้าแบบนี้นะคะต่อไปผังเปียนคือข้างๆหรือด้านข้างนั่นเองนะคะต่อไปนะคะโฮเมียนโฮเมียนคือด้านหลังโฮเปียนข้างหลังนะคะด้านหลังข้างหลังนะคะต่างกันว่าโฮเมียนกับโฮเปียนเมียนกับเปียนนั่นเองนะคะต่อไปเฉียนเปียนเฉียนเปียนคือข้างหน้านะคะข้างหน้าจงเจียนจงเจียนคือตรงกลางนะคะจงเจียนคือตรงกลางตุ้ยเมียนก็คือด้านตรงข้ามเรานะคะตุ้ยเมียนอันนี้ก็จะเป็นคำศัพท์ต่างๆนะคะก็เราซื้ออ้อมฝากเด็กๆป ห้า และป หก ทุกๆคนนะคะทบทวนคำศัพท์ในการบอกทิศต่างๆนะคะสำหรับในวันพรุ่งนี้นะคะเราจะมาต่อกันในเรื่องของบทสนทนาโอเคไหมคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะบ๊ายบายอย่าลืมทบทวนกันด้วยนะคะ